ครับมาเจอกับช่างตีรักเขก็อีช่างตีอีสานใต้ V2 ก็เสียตีครับ วันนี้เสียตีตัดทุเรียนครับ แต่วันนี้ไม่ได้อัพคลิปถ่ายเลยนะครับ เพราะว่า ทั้งเหนื่อยทั้งทำครับ วันนี้ นี่ก็เดินทางไปตัดของช่างแมวอีกครับ ตัดทุเรียนครับ <laughs> ลูกจะมานี้สวยมากเลยครับ <laughs> พี่บังลุยมาด้วยครับบังลุยครับ บังลุยมาด้วยครับบังลุย ตอนนี้ฝนก็กระตุกครับทุกคนดีได้กล้องเลย <laughs> หรือบ้ากาวครับแม่บ้ากาวครับ ไหนแน่ก็มานะกิฟก็มาครับ มากันหลายคนเลยครับ ที่ช่างตีไม่ค่อยมีคลิปลงครับ ตอนนี้ช่างตีกุ้งนี้ต้องเข้ามาสวนนานุอีกครับมาฉีดยามั้ง รักษาฉีดยาก็อีกไม่อีก เดือนนึงก็ต้องไปฉีดยาส่วนไหนแน่ งานช่วงนี้มันเยอะมากเลยครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันครับ นี่ ตรงนี้ก็ตัด แล้วเขาก็มาครับ โอ้โห โอ้ย อันนี้ก็ถือกล้องไม่นิ่งเท่าไหร่ได้มาดูก็ขับรถนี่สับรถมันเต้าเลย นี่พี่บัง ใช่ นี่แหม่พี่บังครับ บังเลยครับบังเลย เออ นี่เดินทางไปครับลูกทุเรียนครับ ลูกทุเรียนสวยๆครับ ทีแรกนะลูกก็กะอะไรมาแต่เขาด่วนครับ ก็เลยไม่ได้อะไรมาครับ เขาไม่ได้อะไรมาครับ เดี๋ยวแอบดูหน่อยแน่กัน อ๋อไหนแน่หลับอ๋อ ไหนแน่หลับดูนะดูดิดูมาดูกับรถ อู้ ฟังตามมาอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ช่างตี๋ขอจบก่อนนะ แล้วไหวยังไม่จบนะ ต่อไปถึงบ้านเลยครับ มีคนถามว่าช่างตี๋ต้องอัดคลิปนานๆ นานๆ ได้ ยังไม่จบก็ได้ ลูกทุเรียนอย่างสวยเลยครับ ใครอยากกินก็มากินได้ที่จังหวัดตราดนะครับ <laughs> จังหวัดตราดมีทุเรียนให้กินเยอะแยะ ไม่ว่าทุเรียนลูกอะไม่สวยเท่าไหร่ มันก็มีเยอะแยะครับ หลังยอกอะวันเนี้ยช่างตี๋เนี่ย เดี๋ยวนับก่อน ว่าเขาก็ทะเลาะเนี่ย <laughs> ก็ต้องไปขนของช่างแมวอีก แล้วก็ของใครอีกอะ ไม่มีแล้วนะ ทีแรกกะต้องไปกวนของสวนพ่อนักคลิปก็ไม่ได้ไปแล้วช่างตี๋เนี่ย ช่างตี๋ไม่ได้ไปแล้วนะครับ ก็เสร็จธุระของช่างตี๋แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ใส่แว่น <laughs> แล้วตั้มถึงเข้าบ้านเลยไหม ก็ตอนนี้ใส่ตู้เย็นแล้วก็ต้องมาแล้ว แชมพูนะ ซื้อแชมพูสิ <laughs> โอเค เอาตับก่อน ไม่ต้องตับก็ได้ ฝนก็ตกอีกแล้ววะ ฝนตกตลอดเลยวันเนี้ย ไม่มีวันไหนบ้างที่ฝนไม่ตก มีบ้างไหมเนี่ย ตามมา โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างตี๋ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ แล้วก็ฝากติดตามช่างตี๋หลักหก แล้วก็เสี่ยตี๋ ช่องช่างตี๋อีสานใต้ V2 แล้วก็ช่างตี๋หลักหกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างตี๋ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวถึงบ้านทำคลิปให้ต่อ